โอ้ยสองจุ่ม มันเป็นตุ๊กตาจ้ะ อืมดอกงามแฮง
สองดอกครับผม
อู้ หลุดมือแล้ว
เจ็ดลังแหล่ครับผม
บานก็มีเนาะ
ครับ
จุ่มก็มี
ดอกงามๆเลย มีพกไว้อยู่นั่น
เป็นหมู่เลยจ้ะ ออกใหม่จ้ะ เฮ็ดนาแหล่ มื้อนี้ก็มาทางป่าลางคือเก่าละจ้ะ พอแล้ว เฮ็ดผึ้งเขาดงเนาะ
ครับ
บาน อู้ดอกงาม อืมดอกงามแฮง
ว้า
พอแล้วจ้า
พอแล้วครับผม
สิ่งที่ตามหา
ดอกนึงครับผม
สอง
สองบ่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้เดินทางแต่เช้าแน่นี่ยิ่งข่าวว่าเห็ดนาแล ออกจ้า มื้อนี้ก็สิมาตามเบิ่งจ้า มาทางไม้ป่าบ้านน้องมิกจ้าตำบลหัวคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเสาร์ของวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิงจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้า
ก่อแดงครับผม
ดอกแรกจ้ะ
เจ็ดหน้าเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอครับผม
สองจูมจุ่มหน่อย บานหนึ่งจ้ะ หน้าหวานจ้ะ
บานแล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นยังดอกหนึ่งตั้งไหน
เห็ดผึ้งเหลือง
แม่น
กอแดงครับผม
ปาดดอกงามๆจ้ะ เฮ็ดนาแลจ้ะ สองดอก
เห็ดลังแหล่ครับผม
บานก็มีเนาะ
ครับ
จูมก็มี
ดอกงามๆเลย มันปกไว้อยู่นั่น
เป็นหมู่เลยจ้ะ ออกใหม่จ้ะ เฮ็ดนาแล มื้อนี้ก็มาทางป่าลางคือเก่าละจ้ะ หกแน่เนาะ
ครับ
อู้ขาหยาวแฮะ งามเด้ สีจูมจ้ะ สีจูมงามๆ จูมหน่อยเนาะ
ครับ
หวานบ่ได้นำเบิ่งเนาะหวานนี่บ่ฮู้จ้ะ เฮ็ดหน้าแหลจ้า
ตัวนั้นไม่มา
บ่ คุณจืด เฮ็ด ผึ้งเลือดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สอง สองดอกจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม บานแล้วครับผม บานแล้วเนาะ
จ้ะ ตัวนี้บ่ได้ หมุน
กำลังแหล่ครับผม บานก็มีจูมก็มีเนาะ
จ้ะ ตัดไปเลยนะ
เหยียด สิเป็นเขียวๆเนาะ
จ้ะ ตัวนี้แหละลังเขียว จุ่มเนาะ สองจุ่ม
ไข่เห็ดละโงกครับผม
ผึ่งดำจ้ะ
เห็ดผึ้งข้ามครับผม
โอ้ยยังงามอยู่เนาะ
ครับ
ยังแข็งดีอยู่จ้ะนี่ดอกนึง ตัวนี้ก็ได้ เห็ดผึ่งแดงข้ามจ้ะ
สองดอกครับผม
อู้ หลุดมือแล้ว ดอกน้อยนึงจ้ะ ขาลายเลือดจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกนึง ขาลายเลือดจ้า
ดอกหนึ่งครับผม สองดอกครับผม เจ็ดทานครับผม
งามอยู่เนาะ ทานใหญ่หรือทานน้อย ทานดำบ่ ลายอยู่ตัวนี้ ลาย พี่
มันไม่เหงา
คนเอาฐานบ่ เอาฐานเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอา
เฮ็ด
เฮ็ดละโงกบานเนาะ
ครับ
อิหยังคือมียามนี้เนาะ เอาบานก็เอา ช่วงเฮ็ดอึด ช่วงเฮ็ดงด สาวแหล่บานนา เฮ็ดขาลายเลือดจ้ะ สองจุ่มจ้ะ เฮ็ดทานจ้ะ
ขายาวเนาะ
ทานก็เกิดเนาะเฮ็ดลังแหล่ก็เกิด มันเขาน้อยจ้ะ ขาลายเลือดจ้ะอุ้ยสองดอกเลย อุ้ยเฮ็ดทานก็งามเนาะ
ครับ เฮ็ดทานครับผม
ก้อนหน้าแห้งจ้ะ คือเห็ดผึ้งช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งขาเลือดอู้ดอกงามแห้ง
ดอกหนึงครับผม
พอแล้ว เห็ดผึ้งเขาดงเนาะ
ครับ
บาน อู้ดอกงาม อือดอกงามแฮง
ป๊าด
พอแล้วจ้า
พอแล้วครับผม
สิ่งที่ตามหา
ดอกหนึงครับผม
สอง
สองบ่
ดอกงามแฮะ
สองดอกครับผม อีกดอกหนึ่ง
อู้ดอกงามแฮะ ขาวๆเลย เขาเนาะ ตัวนี้เขาเนาะ ขาสั่น อู้ดอกงามแฮงจ้า
ดอกนี่
ดอกบาน
ดอกบานมันเนาะ บานแล้วครับผม
ยังแข็งอยู่ เอ้า ดอกหัก ยังได้ยังได้เอาดอกนี้ก่อนก็ได้ ตัวนั้นได้บ่ ได้บ่ได้บ่ได้อยู่ อ๋อ
ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
ดอก บ่เล่งคักๆบ่เห็นเด้ เห็ดผึ้งเขาจ้ะหรือว่าเห็ดผึ้งไข่จ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับผม
เป็นอยู่นำกันเนาะ
ครับ
ตัวนี้เขาดง โอ้ยสองจุ่ม มันเป็นตุ๊กตาจ้ะ
ติดตามครับผม เห็ดทานครับผม
ทานเหลือบจ้ะ ดอกยังงามอยู่จ้ะ กันเฮ็ดทานออกนี่เฮ็ดล้างแหล่ก็ออก นี่แหละ พอทุกเฮ็ดอยู่เนาะ
ครับ
ปวกกิน ดอกยังนี่เอาบ่ ดอกนึง เอาเลยบ่พี่ ขาดขาดขาด อู้ โอ้ ขายาวแห้ง ขอหน่อยจ้ะ
สองดอกครับผม
ผึ้งแดงข้ามจ้ะ
แดงงามครับผม
จ้ะมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะมื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดๆจ้ะได้เฮ็ดเฮ็ดนาแลจ้ะเฮ็ดทานก็เกิดอยู่จ้ะ ตานี่ก็สิเป็นเฮ็ดผึ่งจ้ะเฮ็ดผึ่งขาลายเฮ็ดผึ่งเขาจ้ะ ตัวตานี่ก็สิเป็นร่วมเป็นเฮ็ดผึ่งจ้ะมื้อนี้ถือว่ามันสุดๆจ้ะพี่น้องได้สองตาจ้ะ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า